ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อจองสิทธิสินเชื่อออมสิน เกิดจากเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขของสินเชื่อ มาดูวิธีเช็คเบอร์โทรศัพท์ให้ชัวร์ก่อนกดสมัครสินเชื่อกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานทางธนาคารออมสินได้เปิดให้จองสิทธิเพื่อสมัครสินเชื่ออีกครั้ง ด้วยการใส่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนกับแอป Mymo เมื่อใส่เบอร์มือถือแล้วหลายท่านก็ได้รับข่าวดีค่ะ คือสามารถจองสิทธิสมัครสินเชื่อได้ แต่ก็มีหลายท่านที่พอใส่เบอร์มือถือปุ๊บ แล้วกดลงทะเบียนจองสิทธิ มีข้อความแจ้งว่าไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิได้ เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขสินเชื่อ หรือไม่ใช่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน Mymo ค่ะ ก็หมายถึงใน 2 ข้อนี้ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งที่ทำให้ท่านไม่สามารถจองสิทธิได้ เราจะมาดูไปทีละข้อกันค่ะ ข้อแรกไม่สามารถจองสิทธิได้เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขสินเชื่อ ในข้อมูลของทางธนาคารจะพิจารณาไว้แล้วค่ะว่าใครที่สามารถกู้ได้ เงื่อนไขคือท่านต้องเปิดใช้งานแอป Mymo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 เพราะธนาคารจะใช้ข้อมูลของท่านก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เช่น อาชีพ รายได้ ภาระที่ท่านต้องชำระ ข้อมูลเครดิตบูโร บางท่านผ่าน บางท่านอาจจะไม่ผ่าน ในข้อนี้ธนาคารจะเป็นผู้พิจารณาเพื่อใช้ในการประกอบการพิจารณาสินเชื่อนี้ค่ะ สำหรับข้อ 2 เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน Mymo บางท่านอาจมีหลายเบอร์ทำให้สับสนว่าใช้เบอร์ไหนในการลงทะเบียน หรือท่านที่แน่ใจแล้วว่าใช่เบอร์นี้แน่ๆ ก็สามารถเช็คได้อีกทีผ่านแอป Mymo ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. ให้ท่านเปิดแอป Mymo ขึ้นมาค่ะ 2. ให้ท่านใส่รหัส 6 ตัวเพื่อเข้าแอปค่ะ 3. เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกของแอป ให้ท่านกดรูปโปรไฟล์ของท่าน 1 ครั้ง ซึ่งจะอยู่มุมบนด้านซ้ายค่ะ 4. เมื่อเข้ามาที่หน้าข้อมูลส่วนตัวของท่านแล้ว ท่านจะเห็นชื่อนามสกุลเบอร์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างรูปของท่านค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเช็คได้แล้วว่าท่านใช้เบอร์มือถือเบอร์ไหนลงทะเบียนไว้กับแอป Mymo หากท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจองสิทธิสมัครสินเชื่อ สามารถฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ท่านที่จองสิทธิไม่ได้ อ้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าเพิ่งท้อ เราต้องสู้ต่อไป อย่าหมดหวังค่ะ แล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ